7-8 ขีดแน่นอนนะครับ อย่างน้อยๆถ้าไม่ถึงโลก็ 7-8 ขีดนะครับไซส์นี้นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลา และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ได้พาเพื่อนพี่ๆน้าๆนะครับ ผมออกหมายนะครับ วันนี้เรามากันที่ หมายแก่งกระจานนะครับนะ แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่หมายตาเอนะครับ ผม หมายตาเอแก่งกระจานนะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับหมายนี้นะครับ ก็ มารอชมกันนะครับ ว่าเราจะหมานกันหรือเปล่านะครับ ก็มาดูสภาพหมายกันครับนะ สภาพหมายก็ เป็นแบบนี้นะครับผม ก็มีซุ้มให้อยู่นะครับผม ซุ้มให้อยู่แบบนี้นะครับ นี่นะครับผมสภาพหมายของเรานะครับ จะเป็นหน้าชันๆลงแบบนี้นะครับผม หมายนี้ก็จอดรถได้ด้านบนนะครับนั่นนะ นี่ครับรถเราก็จอดตรงนี้นะครับ ก็เดินมาประมาณสัก20 เมตรนะครับ เดินเอาของลงมานะครับผม วันนี้เราก็ได้เดินทางมากับน้าอันนะครับผมนี่นะครับผม
ครับ
FC จากโซนระยองนะครับ วันนี้พาข้ามฟากมา สายใต้ครับวันนี้เพชรบุรีนะครับ มาลองเขื่อนแก่งกระจานดูนะครับ ช่วงนี้หนองปลาไหลน้ำเยอะนะครับนะ ไม่ค่อยมีที่ลงนะครับก็พาน้าอันมา ออนทัวร์แถวระยองแถว เพชรบุรีนะครับนะ เพชรบุรีนะครับ มาดูบรรยากาศของเราครับตอนนี้ก็เป็นเวลา7 โมงกว่านะครับ7 โมงกว่านะครับผม อากาศคาดว่าฟ้าน่าจะปิดนะครับวันนี้ ภูเขาล้อมรอบนะครับผมแก่งกระจานนะครับ โอเคครับผมไปรอรับชมผลงานของเรากันได้เลยครับผม ใช่อันนี้ มาแล้วครับผม
ที่ใกล้กันนั่น
ครั้งแรกนะครับ ตรงข้างทุ่นนะ
ที่ว่าตีลงแน่ทุนไหม
ใช่ข้างๆอ่ะ
ทุนใช่ไหม ตีไกล
ที่มันขึ้น มาครับผม ลุ้นกันนะครับปลาอะไรครับ ปลานิลนะครับผมเห็นตัวแล้วครับ ไม่ต้องลงนะไม่ต้องลง ใกล้ ยังไม่ยอมนะครับยังไม่ยอมนะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ ลุ้นกันครับลุ้นกันครับ
เงียบลงไปกินกันได้หมด
ขึ้นไปครับยอมเลยครับ เรียบร้อยครับโอ้ รอดแห้วครับวันนี้ โลกว่าแน่นอนครับ มาครับผมใส่งามๆครับ มาดูกันครับผม ติดแค่นิดเดียวเองนะครับนะ ติดปากบนนะครับ ติดข้างบนนะครับนี่นะครับติดแค่นิดเดียวนะครับ เกือบหลุดเกือบขาดไปนะครับเกือบไม่ได้ตัวนะครับ ไซส์ปลาก็นางฟ้านะครับไซส์นี้ครับ นี่นะครับผม ไซส์สวยๆนะครับ นี่ครับ เจอตัวแล้วครับผมหมายตาเอนะครับแต้มแรกก็11 โมงครับนะ สวยงามเลยครับผม รอรับชมกันต่อไปนะครับ
ไม่ใช่บรรยากาศ
แม่นวะ
ได้ปะ
ฮะ ไทยผมว่าแมน
โอ้
ตายป่ะ ตายแบบนี้
ยักษ์
กินหนึ่งเลยนะถ้าบุวัดในบัตรติดมัน
ครับผม มาครับผมตอนแรกแขกมันปลาตะเพียนนะครับผมของนายอันนะครับ เพียนไซส์ครึ่งโลนะครับนั่นนะ ฝาปิดนะครับวันนี้ก็ รอรับชมกันต่อไปครับนึกว่าปลานิลนะครับ ถือที่ตักอย่างดีนะครับ ก็ถือว่าสวยๆครับผมไซส์ตะเพียน เหมือนตะเพียนกลางคืนหมายพญานัทนะครับ ใหญ่กว่านิดๆนะครับผมสวยงามครับผม แม่น ติดเหรอ
ดึงเข้านะครับ
กดเลยเหรอ
ครับ ที่กินได้ไหนที่กินไง
ตายเลยบ่ รอจะกลับครับผม แมน แมนต้องแบบนี้ แมนแมนแมนเรา
เดี๋ยว
เอาเด็กกันไหม ขาด ขาดบ่ โอ้ ขาดหลุด
ก็ขาดหลุดนะครับ แต่มัน
ถ้าชะโดนี่ต้องอัดอย่างเดียว ห้ามเลี่ยน
เฮ้ยหลุดมันหรือเปล่า
ไหน
โดโอ้ขาด
พี่โด
ใส่เขา
ไปเขาเลย
กำลังถามหาเลย
มาทำไม มาทำไมเนี่ย
กับข้าวเย็นของเราวันนี้นะครับเมนูของเราก็ ทอดปลานะครับผม ทอดปลาส้มตำนะครับ ตำน้ำพริกนะครับผมตอนนี้แมงเยอะมากครับนะเปิดไฟแรงไม่ได้นะครับ แมงมาตอมไฟเยอะนะครับผม ครับผม กลางคืนนะครับ มีปลากดกินนะครับผมกลางคืนนะครับ ไซส์ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับผม ไซส์ประมาณสัก 2-3 นิ้วครับนะครับ น่าจะ เกือบขวด M100 นะครับ กดเหลืองนะครับผม โอเคครับผมรอรับชมกันต่อไปนะครับ ครับตอนนี้3 ทุ่มนะครับผมดูไซส์ตะเพียนนะครับ ไม่ถึงโลก็เหลือน้อยนะครับ 7-8 ขีดแน่นอนนะครับอย่างน้อยๆนะครับกวนปึ๊กเลยครับ ดูครับนี่ครับไซส์ตะเพียนครับ ก็ถือว่ากินเรื่อยๆนะครับกลางคืนมีทั้งปลากดปลาตะเพียนปลากระมังนะครับผม ก็โอเคนะครับผมดูไซส์ปลากับฝ่ามือนะครับ 7-8 ขีดแน่นอนนะครับอย่างน้อยๆถ้าไม่ถึงโลก็ 7-8 ขีดนะครับไซส์นี้นะครับ โอเคครับผมรอรับชมกันต่อไปนะครับ ไฟเราไม่พอนะครับวันนี้เราไม่ได้ตั้งกล้องครับ เนื่องจากสายไฟเราต่อลงมาแล้วมันไม่ค่อยสว่างนะครับนั่นนะ ก็รอรับชมกันต่อไปนะครับจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ครับผมสวัสดีเช้าวันที่2กันครับ วันนี้ก็ เราจะอยู่อีก1วันนะครับนะ เมื่อวานเราก็ได้ไปแค่หางเดียวนะครับผมปลาไม่เข้านะครับช่วงนี้น้ำขึ้นเยอะนะครับ เมื่อวานนี้ก็อากาศปิดทั้งวันนะครับนะ เรามาทีไรก็อากาศปิดนะครับก็มีแต่ปลาหมอตะกับนะครับแล้วก็ปลานิลไม่เข้าเลยนะครับกินตัวเดียวก็ได้ตัวนะครับผม วันนี้ก็รอ รับชมนะครับว่าจะมีปลามากินของเราหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ครับนะ บรรยากาศก็ดีครับวิวข้างหลังก็ ถือว่าสุดยอดเลยครับนะ แก่งกระจานของเราก็บรรยากาศดีนะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆนะครับ ช่วงเช้าครับตอนนี้7 โมงครับผม ผมยังไม่ได้ตีเบ็ดนะครับ ตีตั้งแต่เช้าไม่ได้นะครับไม้แก่งกระจานครับตอนนี้ก็ถ้า ตีเช้าก็กำมังเข้าแล้วก็ชะโดเข้ากวนทั้งวันนะครับนะ ทำให้ปลานิลไม่กินนะครับ เมื่อคืนเราก็นอนกันตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ฝั่งซ้ายเราก็มี น้ำมาตกนะครับวันนี้ กลางคืนก็ตะเพียนไม่จับเท่าไหร่นะครับไม้นี้นะครับกลางคืน เข้าเรื่อยๆนะครับไม่จับเท่าไหร่นะครับ โอเคครับนะไปรอรับชมผลงานของเรากันนะครับ ว่าเราจะหมานกันหรือเปล่านะครับ วันนี้ เราจะได้ตัวกันหรือเปล่านะครับ ลาบปลาตะเพียนกันนะครับนะ ตะเพียนก็ไซส์สวยครับกลางคืนนะครับ นี่ครับตกออกมาก็ ไซส์นี้นะครับผม4 ตัวโลนะครับ ไซส์3 ตัวโล4 ตัวโล นี่ครับ ตะเพียนกลางคืนนะครับ คลิปนี้เราก็จะลาบกินตอนเช้าครับนะ ได้เนื้อมาแล้วครับ นี่ครับแล้วแต่เนื้อแบบนี้ครับ ตัวกับหัวนี่เราจะต้มนะครับนะ ตัดครึ่งแบบนี้เลยครับ พอแล้วปิดแล้ว ครับเหรอ เป็นแต่ครับไม่ใช่การตะเพียน มันแลนบ่
ไอ้มี่
มามีปลาดึงคันลงน้ำไปแล้ว
พี่ตักไงครับ นี่ครับ โอ้ครับครับ
อ่า
รอ
ไปแล้ว
ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่ง นะครับนั่นนะ เราก็จะได้กลับกันแล้วนะครับผม ปลาไม่เข้าเลยครับวันนี้ ฝนตกทั้งวันนะครับฝนตกรินๆนะครับนั่นนะ อากาศไม่ดีนะครับทริปนี้เราก็ พอได้ตะเพียนนะครับตะเพียนกระมัง แล้วก็หมอตะกับนะครับไปกินนะครับ ปลานิลก็ได้แค่หางเดียวนะครับรอบนี้ แก่งกระจานเราก็ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับรอบนี้ ก็ ถือว่าพอได้กินนะครับยังไม่มันเท่าไหร่นะครับ ก็ดูบรรยากาศวันนี้นะครับนะ วันนี้ก็อากาศย่ำแย่กว่าเมื่อวานอีกนะครับ ฝนเพิ่งหยุดตกลินไปนะครับ นี่ครับเราก็ได้เก็บของไป เรียบร้อยแล้วครับผม อากาศแย่เกินนะครับเราก็จะได้กลับนะครับผม นี่ครับอากาศเป็นแบบนี้เลยนะครับ สำหรับเราแล้วตกปลานิลนี่แย่เลยนะครับอากาศแบบนี้ ไม่ค่อยเข้านะครับ ถ้านาๆท่านไหน ชอบตกปลานิลก็จะรู้นะครับอากาศวันนี้ปลาไม่ค่อยกินนะครับ กลางคืนนะครับกลางคืนหมายนี้ก็มีตะเพียนมีปลากดนะครับ พอได้ตัวเรื่อยๆนะครับผม กลางวันก็มีกระมังนะครับตะกับนะครับแต่ว่าชะโดกวนนะครับกลางวันนะครับหมายนี้นะครับ เป็นป่าเยอะนะครับหมายนี้ ทำเลก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับนะไปชมส่งผลงานของเรากันเลยครับผม ผลงานโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าพอได้ตัวไปกินนะครับผลงานโดยรวม ก็ถึงจะได้ปลานิลตัวเดียวแต่ว่าปลาอย่างอื่นเราก็ได้เยอะอยู่นะครับผม ก็ทำกินไปหลายตัวเหมือนกันนะครับก็มาดูนะครับ ตอนนี้นะอันกำลังเอาขึ้นนะครับ ได้ไปเยอะพอสมควรนะครับผมนั้นโดยรวมของเรานะครับ
บนรถ
ก็มีปลานิล1ตัวนะครับผมนอกนั้นก็ หมอตะกับปลากดนะครับ ปลาตะเพียนนะครับตะเพียนนี่ตัวใหญ่มากนะครับ ไซส์ก็ฝ่ามือนะครับตะเพียน ตัวครึ่งโลตัว6ขีด7ขีดนะครับ หมอตะกับนะครับนี่ครับปลานิลที่เราได้เมื่อวานนะครับผม ปลานิลนี่ก็ประมาณ นางฟ้านะครับ ไม่ถึงก็เหลือน้อยนะครับผมไม่ถึงโล5ก็ประมาณโล3โล4นะครับผม ดูตะเพียนกับปลานิลใส่กันนะครับดูฝ่ามือกับปลานิลกับฝ่ามือผมนะครับนี่นะครับแล้วดูตะเพียนครับ เทียบกับตะเพียนนะครับนะ นี่นะครับตะเพียนกับปลานิล ตะเพียนตัวใหญ่นะครับตะเพียนใหญ่มากครับ ค่าไม้ที่นี่ก็ หัวละ200นะครับผมนับเอาเฉพาะคนตกนะครับผู้ติดตามไม่นับนะครับถ้าใครอยากมาก็ติดตาม แฟนเพจช่อง Facebook ตาเอแก่งกระจานได้เลยนะครับ ตะเพียนนี่ถือโอเคเลยนะครับ งั้นก็โทรถามไต่ได้เลยนะครับ ไม่ถือว่าแพงมากครับหมายละ คนละ200นะครับ ต่อวันนะครับผม โอเคครับผมหากเพื่อนๆพี่ๆน้าๆท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาจากลากันไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ
เราใส่เนี่ย